แต่อันนี้มันเนียนจิ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเต้นะครับผม นี้ผมจะมาท่านผู้ชมมาเล่นเกม เอ่อซ่อนแอบนะครับที่เราไม่เล่นมานานแล้วท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่คลิปล่าสุดกับคลิปแรกนะครับ คือเราก็ค่อนข้างคิดถึงเกมนี้นะครับหรือถ้าพูดจริงๆก็คือไม่มีอะไรเกมเล่นนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเดี๋ยวครั้งนี้ผมว่าจะไปหาเกมไอ้พวก อาร์ พี จี แบบมาเล่นอยู่หรอกเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ช่วงนี้เราจะมีเกมเกม <laughs> อะไรคือเกมวะเกมเล่นแล้วนะครับคือจะเล่นแต่ไอ้พวกเกม เอาช่วงจากซอมบี้กับอันนี้ติดเกาะหรืออะไรผมรู้สึกว่ามันจะวนวนลูปกันไปละเดี๋ยวหาเกมมาเล่นบ้างนะครับมาเล่นบ้างนะครับ เอองั้นเราเกิดนำมามานานแล้วผมเดี๋ยวขอแบบเลือกประเทศมาดีกว่าคือตอนเมื่อกี้ผมใช้ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมผมดูว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมันโหดมากท่านผู้ชม คือ <laughs> โหดจัดนะครับเรากลับมาคนไทยเราดีกว่านะครับท่านผู้ชม <laughs> งั้นก็ไม่พูดมากครับเราเริ่มดีกว่าปึ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า <laughs> ทีมค้นหาหรือว่าทีมซ่อนแอบใครชนะนะครับทีมค้นหาเหลือห้าทีมซ่อนแอบเหลือสามโอ้ เราดูนะครับว่าโอ้ยซ่อนแอบเฮ้ยโหแม่งเนียนจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วแล้วเหลือเหลือเหลือสองมาท่านผู้ชมสิบนาทีห้านาทีสุดท้ายท่านผู้ชมแต่ทีมค้นหาในทีมซ่อนแอบก็น่าจะชนะครับเหลือนาทีเดียวปุ๊บเรียบร้อยนะครับ โอ้โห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  ดูชมเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับจะเป็นค้นหาหรือซ่อนแอบนะครับ ติดซ่อนแอบก็ดีนะผมไม่อยากค้นหาแล้วค้นหาคือหาแล้วมันไม่เจอเอ้ยได้เป็นซ่อนแอบอ่ะเอ้ยดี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  ผมว่าตรงนี้มันก็ เนียนอยู่นะแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าโดนจบในตายหมู่นะเดี๋ยวเขาอยู่กับนายคนนี้กันอยู่ด้วยนะครับเขาว่าที่ อะไรนะที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่ไม่ปลอดภัยที่สุด อะไรวะ เออเออเขาว่าที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด งั้นเราก็มาอยู่ตรงนี้นะผู้ชม มันจะเนียนอยู่ในเนี้ย ปึ๊บแล้วเราก็ ล็อกเลยนะครับ กูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> กูไม่น่าหนีมันอยู่อยู่กับเพื่อนก็ดีแล้วมันรอดทำไมวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหขอโทษนะครับคือ กูสงสัยอะไรในห้องนี้ไม่มีไปห้องอื่นอะไรไม่มี มีผมกับนายอุ้ยไอ้นี่มันก็เนียนเกินแต่ไอ้นี่มันเนียนจิ ฮะ มึงเห็นได้ไงวะ เอ้า ไอ้สัตว์มึงเห็นได้ผมยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงวะเจ้ายังเก่งอะ กำลังชมเลยแต่มันไม่เห็นผมนะ <laughs> ผมนี่แปลกแปลกเพื่อนสุดแล้วนะครับมันไม่เห็นผมได้ไงวะ ผมตู้เกมอยู่ในที่ขายรองเท้านะครับ หมอมอนี่เนียนไอ้หมอนี่เนียน ไอ้หมอนี่ก็เนียนเฮ้ยอุ้ยไอ้นี่มันจัดเนียนจัดเลยเนี่ยผมว่าไอ้นี่น่าจะรอดนะคือมันค่อนข้างเนียนเลยนะเนี่ยมันอยู่ไหนวะผู้ชมมันอยู่นี่เออยังรอดก็รอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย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  เห็นไหมมาเฮ้ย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 ไม่มีหรอกโอ้โห โอ้โหอย่างเสียว อืม ไม่มีหรอก มึงไปเถอะมึงสงสัยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่ไรดูเลย ไปเลยพี่อย่าเอ้ย มึงเข้ามาทำอะไรไม่มีหมด เออหรอก อีอีอี โอ้ยไม่ หุยออกไปเถอะพี่ไม่มีไม่มี มึงสงสัยอะไร โอ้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 เกือบตายเหี้ยรอดได้ไงวะ เอ้า กูยัง ดีใจไม่ทันจบ ก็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 ตายแล้ว กำลังจะเมื่อกี้กำลังกำลังจะเริ่ม การเยาะเย้ย แม่งแตก หาเอ้ยเหลือโอ้โห เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวหาดูหาดูควางของทีมก่อนนะครับผู้ชม ควางของทีมเราอยู่ไหน ไม่ใช่ไอไอไอที่อยู่บนเอ่อตู้ที่ผมว่าเนียนปะ ไปเป็นผู้ชมหาก่อน ถ้าคนซ้ายเราเราถึงจะเป็นทีมที่ตายแล้วก็จะดูดูดูตัวเกมมาถามมึง ดูได้ใช่ไหมโอ้ยแตกแล้ว เปิดมาก็แพ้เกิดมาก็ตายเลยนะครับท่านผู้ชม เปิดมาก็แตกอ่ะไม่รู้คราวนี้เราจะได้เป็นอะไรนะครับเราอยู่ที่ธนาคารนะครับผู้ชม หาที่ ซ่อนก่อนนะครับปึ๊บโอ้เราได้เป็นทีมค้นหาเราได้เป็น โอ้เราได้เป็นมันนี่เราได้เป็นเงินนะครับจะได้ภาษาอังกฤษมันนี่ <laughs> งั้นมันนี่ขออยู่ เรียนหน่อยได้ไหมครับ คือจริงเราสามารถเปลี่ยนของได้ครับเปลี่ยนตรงนี้ครับกดตรงนี้เห็นไหมเปลี่ยนสิ่งของแต่ต้องดูโฆษณานะครับเฮ้ยเหลี่ยมใช้เหลี่ยมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่เราไม่เปลี่ยนครับเราเป็นมันนี่เดี๋ยวเรา เรียกว่าเงินเถอะอย่ามันนี่เถอะ <laughs> เนียนที่สุด เพราะว่าตรงไหนก็เนียนเหมือนท่านผู้ชมเพราะที่ไหน แต่มันก็มีเงินหมดทั้งนั้นแหละแล้วก็ งั้นผมขอ ลี่แอบตรงนี้เลยแล้วกันปึ๊บเนียนไหม ปึ๊บโอ้โห เพื่อนโอ้โหนึกว่าใครเพื่อนเพื่อน <laughs> เรามีเพื่อนเลยท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ต้องอย่ามาอย่ามาขอร้องขอร้องไอ้เหี้ย เชียร์นึกว่าตายแล้วหาย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนายฐานตรงนี้ไม่นายไม่มีหรอกนายนายเออนายอะไรเนี่ย นายฟางซิกยิก ฟางซิกยิก ชื่อชื่ออย่างโก้ฟางซิกยิก โรงเรียนโรงเรียนนี้ท่านผู้ชมถ้าดูจากมุมนี้เห็นไหมโอ้โหเห็นซะด้วย <laughs> เห็นซะด้วยนะฟางซิกยิกเห็นเราไหมฟางซิกซิกไม่เห็นเลยฟางซิกไปแล้วเอ้ยอะไร อะไรชนะ เอาเด็ด ผมแตก ผม ผมแตกแล้วท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมว่าใครจะชนะนะครับ ดูนี่ ตอนนี้เรือเดี๋ยวเขาเป็นนักพากย์เดี๋ยวขอสวมวิญญาณนักพากย์หน่อยครับ <coughs> สวัสดีครับผู้ชม คือตอนนี้เหลือทีมค้นหาห้าคนนะครับ ทีมซ่อนแอบอีกแปดคนนะครับ ไปดูกันว่าใครจะรอดนะครับผม ถ้าถามว่าผมอยากให้ทีมไหนชนะนะครับผมผมก็ขอตอบเลยว่าต้องเป็นทีมซ่อนแอบนะครับนะครับท่านผู้ชมเพราะมันทีมเก่าของผมผมก็แค้นด้วยทีมค้นหามาตีผม อืม ในพาเพื่อนเราไปด้วยนะดูไหม ครับดูครับตอนนี้ใครรู้ไอ้มอนี่น่าจะรอดนะครับ เนียน แต่ไม่เนียนจริงนะเนี่ย เปิ๊บโอ้โหโอ้โหแม่งแม่งวิ่งสนุกเลย แล้วมึงก็ไม่เห็นด้วยนะ โอ้โห <laughs> มันนี่วิ่งได้แม่งวิ่งสนุกเลย แล้วก็โอ้โหมึงไม่เห็นจริงๆไม่เห็นเอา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 โอ้โหแม่งวิ่งสนุกเลย โอ้โหแม่งวิ่งไม่กลัว <laughs> แม่งวิ่งไม่กลัวเลยว่ะมันรอดได้ไงวันเนี้ยเอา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  เอาเออกูเนาะจะไม่ <laughs> แม่งวิ่งต่อหน้ามึงมึงเห็นได้ไงวะ What the fuck ปึ๊บอือหือโอ้แตกโอ้แตกซะงั้นโอ้ยไม่ใช่เราแตกก็ชนะ เวลาหมดนะครับห้าห้านะผู้ชมเราชนะเย้ ดีใจจริงจังดีใจจริงใจมาก ถือว่าเราก็ชนะนะครับผมเออซ่อนแอบไม่เดิมเอาใส่ใส่แอบวะ เดี๋ยวไปนึงนะครับ แล้วก็แอบมันตรงนี้เลยกัน ผมเหนื่อยแล้วนะครับ แอบมันตรงนี้เลยกันนะครับ อืม ปึ๊บ เขาว่ากันว่านะครับท่านผู้ชม ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมและที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดนะท่านผู้ชม ผมน่าจะรอดนะครับเพราะเขาว่าที่ปลอดภัยที่สุดนะ เห็นไหมท่านผู้ชมปึ๊บเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วที่ที่อันตรายสุดคือที่ปลอดภัยที่สุดนะครับท่านผู้ชมผมบอกแล้ว <laughs> เฮ้ย ดูชีวิตปึ๊บโอ้ย เราใช้เหรียญฟื้นฟูท่านนะครับกูกลับมาแล้วเว้ย อันนักไปอันนักไอ้พวกเด็กครับ เหี้ยกูลืมไปกูอยู่สองว้ายไม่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  ไม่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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยไม่เห็นกูได้ไงวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ย ปึ๊บ บาย เลยลืมไปว่า ตัวเองเป็นสิ่งของเราวิ่งออกไปเพื่ออะไรวะ แล้วก็ไอ้พวกนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะคือไม่เห็นด้วยนะมันมันมันเราตายไปไหนวะเนี่ย ไม่ต้องตายนะครับท่านผู้ชม <coughs> สวมวิญญาณนักพากย์อีกครั้งนะครับ เราก็มีชะตากรรมของพวกทีมค้นหานะครับท่านผู้ชมเรียบร้อย คือพวกนี้มันก็เนียนจริงอะนะ <laughs> โอเคนะครับทีมซ่อนแอบชนะนะครับท่านผู้ชม แต่สกอร์วันนี้คืออะไรนะ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ ถือว่าเป็นสกอร์ที่ very good เทียบกับกับคลิปก่อนนะครับผม ที่เล่นเอาชีวิตรอดสามวันแล้วแม่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครั้งละวันนะครับท่านผู้ชมอือหืออันนั้นคือมันไรมาก ออกดีกว่าเราไม่เล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมจริงครับ <laughs> โอ้ยขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยผมกดไลค์ป๊อกกดไลค์นะครับถ้าใครอยาก เอ่อติดตามผลงานติดตามผลงานผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับคือคลิปแจ้งแจ้งจะได้กดมาดูเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเอ่อให้กำลังใจกันตรงไหนหรือติชมได้นะครับว่าจะปรับปรุงตรงไหนนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คุณจริงๆที่เข้ามาดูนะครับนี่ก็สวัสดีครับขอให้โชคดีนะครับนี่ก็บอกไปแล้วที่ครับหน้าหนาวนะครับ ดูแลสุขภาพเองด้วยนะครับผมไปละ บ๊ายบาย